เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer กับเกมเจ็ดบาปแล้วก็คลิปในวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชาตู้ใหม่อีกแล้วนะครับช่วงนี้กาชาเข้าถี่มากนะก็จะเป็นกาชาของดัสแดงนะครับดัสแดงร่างมาร ผมต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้ลงบอสกระต่ายได้ดีมากแล้วก็สามารถปั้นลง PVP ก็ได้จากประสบการณ์ที่ผมเคยปั้นลงแล้วก็ซึ่งในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยทีมผมใน arena แบบไม่นับของเนี่ยเมเลียวดัสแดงร่างมารเป็นตัวละครที่เป็นตัวหลักของผมเลยไต่ rank ขึ้นระดับแชมเปี้ยนได้นะก็ถือว่าเก่งนะเป็นตัวละครที่ชงให้เพื่อนได้แล้วก็เป็นตัวละครที่เป็น damage หลักให้ทีมได้ด้วยแถมเป็นตัวละครหลักที่เอาไปลงบอสกระต่ายได้ดีมากนะครับสำหรับเมเลียวดัสแดงนะ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะเปิดสักหกรอบนะหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรนะครับแล้วก็จะไปพูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อยเกี่ยวกับเมเลียวดัสแดงนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังมองหาช่องทางการเติมเงินที่ไว้ใจได้ต้องร้านนี้เลย Junebiko Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้มีบริการเติมเงินมือถือหลายเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ็ดบาป ไอเดน Summoner War Overheat แล้วก็อีกมากมายนะครับหลายเกมเลยถูกกว่าเติมเองแน่นอนแล้วก็ในช่วงนี้จะมีแพ็กเกจยอดฮิตเลยก็คือแพ็กเกจเพชร Rank Up นะคือคุ้มมากถ้าเกิดท่านที่แบบกำลังมองหาว่าจะเอาแพ็คไหนดีนะครับก็ผมแนะนำเป็นแพ็ค Rank Up แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งจะเป็นแพ็ค Hawk Pass อันนี้ก็เป็นแพ็คที่ผมแนะนำเหมือนกันเติมแล้วคุ้มนะครับเพราะว่าเป็น Battle Pass เติมครั้งแรกเลเวลหนึ่งเนี่ยได้ตัวละครด้วยนะครับคือคุ้มมากท่านไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดตามข่าวสารบริการเติมเงินติดต่อ Facebook Fanpage นะครับ Junebiko Shop ได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูดัสแดงกันดีกว่านะครับมาที่อัศวินแล้วก็ไปที่ เมเลียวดัสแดงตัวนี้ ซึ่งดัสแดงตัวนี้เป็นตัวละครเป้าเดี่ยวที่มี skill หนึ่งนะครับเป็นการตีเดี่ยวแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเผาไหม้สาม turn สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ห้า turn แล้วก็ stack เผาไหม้เนี่ยอยู่ที่สาม stack ซึ่งเป็น skill ที่มีทั้ง damage แล้วก็สามารถชงให้เพื่อนได้นะครับจากเอฟเฟกต์เผาไหม้ก็คือการเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเอฟเฟกต์หนึ่ง stack นะที่ขั้นสามเนี่ยจะอยู่ที่สาม stack นะครับก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะนะอืมถ้าจะไป combo กับพวกตัวละคร damage ตัวอื่นเนี่ยอย่างบันเขียวอย่างเมอร์ลินเขียวหรือว่าเป็นตัวละคร damage ตัวอื่นที่แรงๆอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าคุ้มนะ skill สองเนี่ยก็เป็น skill โจมตีเดี่ยวนะครับที่ขั้นสองขึ้นไปเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ใบ heal เพิ่มเข้ามานะครับหนึ่ง turn นะสูงสุดเนี่ยอยู่ที่สอง turn นะครับเป็นเอฟเฟกต์ใบ heal ก็คือถ้าใช้ skill นี้ไปอีกฝ่ายจะ heal ไม่ได้นอกจากจะลบ debuff ก่อน ulti ก็เป็นการตีเดี่ยวแล้วก็จะสร้าง damage สามเท่าแก่ศัตรูที่มี debuff อยู่บนหัว ก็คือว่าถ้าท่านเนี่ยเปิด skill หนึ่งไปก่อนแน่นอนแหละนะครับอีกฝ่ายต้องมี debuff เผาไหม้อยู่บนหัวแน่นอนพอเปิด skill นี้ไปแล้วก็ตามด้วย ulti จะแรงมาก Passive เนี่ยจะเป็นการเพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวละครดัสแดงตัวนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวในทีมของเราเนี่ยตายสำหรับดัสแดงตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดใครได้มาเนี่ยหรือว่าใครที่ลังเลว่าจะปั้นเนี่ยผมแนะนำว่าปั้นนะครับใช้ได้ยาวกว่าบานเขียวอีกลงได้ทั้ง พี วี อี นะครับ PVP หรือว่า Raidboss คือลงได้หมดเลยลงบอสกิลก็ได้นะซึ่งผมใช้เป็นตัวหลักด้วยในทีมในเซิร์ฟเกาหลีทั้งใน พี วี อี PVP แล้วก็ Raidboss นะครับ Boss Guild ก็เคยใช้นะ ส่วนท่านไหนที่ไม่มีเพชรจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าท่านเนี่ยข้ามไปก่อนเลยก็ได้ตู้เนี้ยเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยตัวละครเนี้ยมันก็ไปลงเหรียญแรกชัวร์นะทุกท่านก็รอในเหรียญแรกได้นะครับห้าเหรียญนะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มสักหกรอบแล้วกันขำๆไปถ้าเกินหกรอบนี้ผมจะไม่สุ่มแล้วนะตู้เนี้ย คลิปนี้แบบไม่น่าจะเกลือนะเพราะว่าคลิปล่าสุดที่ผมเปิดกาชาไปเนี่ยโอ้โห มันก็ไม่เกลือแหละนะครับมันได้ตัวเยอะแต่ว่าแม่งไม่ใช่ตัวที่อยากได้นะครับอืมเรามาดูกันว่าตู้เนี้ยมันจะเกลือหรือเปล่านะครับถ้าจะให้เรียงตามสถิติเนี่ยมันก็จะไม่เกลือไงตู้เนี้ยแต่ก็ไม่แน่หรอกดวงผมเนี่ย <laughs> คือมันเกิดได้หมดนะครับนะเกลือไม่เกลือเกลือไม่เกลือเนี่ยแม่งเกลือทุกรอบเลยนะครับอืมไปสามสิบเม็ดแรกต้องมาแล้วถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยจะพอเลยนะครับ <laughs> ไม่อยากได้ตัวไหนแล้วนะครับอยากได้ดัสแดงตัวเดียวนั้นในตู้เนี้ยอืม จะมาตั้งแต่ตูมแรกเหมือนเมอร์ลินเขียวหรือเปล่า ถือกิ่งไม้มาอย่างนี้ไม่น่าจะมาแล้วแหละ เกลือน่าจะมาแทน อ่า โอเคเหมือนจะยกกลับไปได้ ล่างสองด้วยนะครับดัสแดงดัสแดงต้องมา ดัสแดงต้องมาแล้วลูกนะ ดึงเลยนะครับสีฟ้ามาเลย สีฟ้ามาเลยอย่างนี้โอ้โหนะครับเสมอด้วย เสมอด้วยอย่างนี้ก็ประเดิมไปตู้แรกไป ประเดิมโอ้โห เอส อาร์ โคตรเยอะ กด skip ไปเลยหลอมๆ อย่างชอบ ไปต่อเลย ตุ่มที่สอง หลอมๆไป อ่ามีหมูด้วย มีหมูด้วยอย่างนี้ก็ แต่ว่าเมโลดัสมันไม่แปลงร่างไง จะมาไหมเนี่ย ก็ยกกลับไปได้อยู่ดีนะเออ ยิงมา มาเลย ตุ่มที่สองก็ สีฟ้าเหมือนเดิมเลย ดึงเลยปะ โอ้โหโดนด้วยรอบนี้โดนว่ะไม่เสมอว่ะโอ้โห เรียบร้อยตาที่สองนี่ไง สวัสดีเมโลดัสฟ้าทุยไม่ใช่ไม่อยากได้ เพชรไปไวเหมือนโกหกนะครับหกสิบเมตรโอ้โห เดี๋ยวจะมีน้องๆบอกพี่พี่เนี่ยเกลือยากนะโอ้โหพี่ไม่ค่อยเกลือเลยน้องๆพี่อ่ะเกลือเยอะแล้ว <laughs> หลังไมค์พี่เนี่ยโอ้โหเป็นทะเลเลยนะครับเกลือเนี่ย ทะเลเกลือน้องๆ <laughs> ไปรอบที่สาม รอบที่สามอ่าดาบหัก ดาบหักแต่ว่าแปลงร่างเป็นแค่ร่างสอง จะไหวไหมเนี่ยดัสเนี่ย อือหือก็ยกกันไปได้อยู่ดีนะครับตอนนี้ ต้องมาดูกันว่าตรงนี้สีอะไรถ้าเป็นสีทองหรือว่าสีลุ้งเนี่ย ถ้าเป็นสีลุ้งเนี่ยดี สีฟ้า สีฟ้าอีกแล้วอ่ะ อือหือโดนอีกแล้วนะครับอย่างชอบเลยจริง โอ้โห อือหือ เหลืองมาเลย เอส อาร์ ตัวเดียวด้วย ดีนะ เอส อาร์ ออกตัวเดียวถ้า อาร์ ล้วนนี่คือแบบ <laughs> บอกเลยว่าหยาบสามรอบผ่านไปไวเหมือนโกหกรอบที่สี่ปะ รอบที่สี่แล้วไม่มาสักทีนะอ่ะ มีหมูด้วย ตาเรืองแสงสีแดงเกี่ยวไหมไม่รู้นะครับน่าจะเกี่ยวแหละ อ่าโอเค อ่ายกก็ไปได้ ยกก็ไปได้วันนี้ไม่โดนต่อยเลยนะครับแต่ว่า โดนแต่ว่าโดนต้านพลังแพ้รัวๆเลยว่ะ สีทอง สีทองอย่างนี้มีโอกาส เอส อาร์ ขึ้นไปนะครับไป ปึ๊บอ่าโอเคทะลุนะ ตัวอะไรนี่ กี่ตัวอืมตัวเดียวตัวอะไรเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันตัวแรกกุสตาฟ เอส อาร์ อ่ะไป อืม อาร์ เว้ย โอเคนะครับได้น้องวิเวียนตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่เอาไปลงถ้ำอัญมณีได้นะครับตัวเนี้ย อาร์ รัวๆไป สีลุ้งตัวอะไร โอ้โหน้องเอเลน เอาแล้ว <laughs> ไม่อยากได้น้องอ่ะ อยากได้อยากได้ดัสแดง <laughs> น้องตัวนี้ไม่รู้ผมจะมาทำอะไรไงเพราะว่าทีมพูดตอนนี้ก็ <laughs> ไม่มีนะครับเฮลบลัมแดงก็ไม่ได้ก๊อกซีเนียก็ยังไม่มาโอ้โหอย่างชอบ ไป ตาที่ห้า ตูมที่ห้า เพชรจะหมดอย่างนี้ไม่ได้ต้องได้สักตัวนะดัสแดงเนี่ย อ่าสีลุ้งว่ะ อีกรอบไปขอสองตัวขึ้นไปสวยๆนี่ไงเสมอไง เสมอแต่สีลุ้งว่ะ กี่ตัวอ่าตัวเดียวตัวอะไร ปึ๊บ เอส อาร์ โอเคได้น้องสเบ็ดเขียวนะครับ ลูนสวัสดี กิลทันเดอร์เขียวตัวนี้ก็ไม้ตายเต็มแล้วนะครับอันติเต็มแล้ว อืม ฟรีเซียตัวนี้ก็ เกลือนะชั้นดีนะครับเอาไปแลกเหรียญได้นะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ <laughs> ผมนี่ลุ้นเลยเนี่ย <laughs> ยังไม่ถึงอีกผมนี่ลุ้นเลยว่าสีลุ้งเนี่ยจะเป็นตัวอะไรเออ อ่า เอส อาร์ ตัวนี้ อาร์เธอร์ตัวนี้ก็ไม้ตายเต็มแล้วหรือเปล่าวะ น่าจะเหลืออีกประมาณสอง สองเหรียญนะครับน่าจะเต็มเอามาซับให้กับมะลิงเขียวนะ สีลุ้งตัวอะไร
เฮ้ย มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้โหน้องอลิซาเบธเขียว เอส เอส อาร์ ตาย <laughs> มาทั้งนางเอกนางรองเลยโอ้โหตายเร็วอย่างชอบจริงมี เอส เอส อาร์ สองตัวแต่แบบออกเป็นน้องเอเลนอย่างเงี้ยไม่เคยได้ปั้นแล้วก็น้องเอลิซาเบธเขียวก็ไม่ได้ปั้นนะโอ้โหตาสุดท้ายนะครับรอบที่หกมาไหมเนี่ยดัสแดงเนี่ยโอ้โหเกลือแน่นอน <laughs> เรียบร้อย ผมนี่รู้ชะตากรรมตัวเองเลย <laughs> แต่ก็ไม่แน่เว้ยต้องมาดูกัน อืม โอ้โหสีทองสีทอง เอส อาร์ ขึ้นไปปะ เมโลดัสไป โอเคทะลุเว้ยยังมีโอกาสลุ้นอีกรอบสุดท้ายนะ ยังมีโอกาสลุ้นอีกว่ะ มารอบที่หกมา กี่ตัวตัวเดียว มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย อืม เอส อาร์ ไดแอนแดงนะครับตัวนี้ก็ ไม่เคยปั้นนะ รัวๆรัวๆไป อืมไทชู อืมจิลเลียนนะครับ อาริโอนิ ยาวๆไป ตัวอะไร อู้กาลานทุย โอ้โหกาลานฟ้า <laughs> คือนอกจากทำคลิปแล้วเนี่ยผมไม่เคยใช้กาลานลง พี พี เลยสักรอบนะครับนอกรอบเนี่ยเออไม่เคยใช้ลงสักครั้งเลยนะครับ มาทีแบบโอ้โหปวดกาบาลเลยเกลือกินนะครับนะผมนี่ซอเบเลย ตู้เฮลบลัมแดงก็เกลือนะครับมาตู้ดัสแดงก็เกลืออีกโอ้โห ดวงมาว่ะเซิร์ฟเซิร์ฟเอเชียว่ะดวงเกลือเนี่ยแหละมา ก็เรียบร้อยนะไม่เปิดต่อแล้วนะครับผมเนี่ยตู้เนี้ย เพราะว่าผมจะเก็บเพชรไว้เปิดตู้หน้านะครับไม่รู้ว่าตู้หน้าเนี่ยป่าเขียวจะมาหรือเปล่า เพราะว่า patch เอเชียเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันจะรีบไปไหน <laughs> เก็บเพชรไม่ทันเว้ย คือรีบมากกับ patch มันอะนะครับไม่มีอีเวนต์ขั้นกลางเลยเหรออีเวนต์ริมุรุอย่างเงี้ยเออ co กับอนิเมะสลามอย่างเงี้ยหรือว่าอีเวนต์แบบตีบอสอะไรก็ได้นะครับแต่นี่คือแบบ patch หลักเข้ารัวๆเลยซึ่งเก็บเพชรไม่ทันไงเก็บเพชรไม่ทันก็นั่นแหละนะครับเปิดไม่ได้อีกนะตู้หน้าเนี่ย เออ ก็เดี๋ยวไปลง PVP นะครับ เก็บเพชรรายสัปดาห์นะ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนพันของผม ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับ ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม เกลือกิน <laughs> อย่างชอบ